ได้ปะ พร้อมยัง โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ ASICS นะครับสาขาเมกะบางนานะครับที่นี่เป็น store ใหม่นะครับของ ASICS แล้วก็เป็น concept store นะครับที่มีทั้ง sport performance แล้วก็มี sport lifestyle ด้วย แล้วก็มีสินค้าให้เลือกเยอะมากเลยทีเดียว แล้ววันนี้เขาเปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่ครับเพื่อนๆครับในมือของผมนี่คือ Nova Blast รุ่นที่ 5 ครับ มี 2 สีนะ เป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือสีดำแบบนี้นะครับ สีดำตัวนี้เป็นหน้า Y ด้วยนะครับ ไฮไลท์ของรุ่นนี้เนี่ย Nova Blast 5 เนี่ยนะครับก็คือตัวโฟมครับเพื่อนๆ โฟมเป็นโฟมใหม่ล่าสุดเลยนะ นั่นก็คือนี่ครับ อ่านตรงนี้สิ FlyteFoam Blast Max นะครับ นี่คือโฟมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัว ก่อนหน้านี้เปิดตัวไปแล้ว เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับใน Guideline Max แต่มาในรุ่นนี้เปิดมาแบบเต็มๆ มาแบบทั้งก้อนคือ FlyteFoam Blast Max นะครับ ใน Guideline Max เนี่ยมันมีแค่ชั้นเดียว แต่คู่นี้มาเต็มๆนะครับ แล้วก็ดูสีสันดูดีไซน์แล้วเป็นไงครับเพื่อนๆครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ ชอบไม่ชอบไหม Nova Blast รุ่นที่ 5 รุ่นนี้นะครับ หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบนี่ ดูลวดลายสีม่วงนะครับ แล้วตัดด้วยสีส้มชมพู สีอะไรวะ สีอะไรไม่เรียกไม่ถูก สีพีช นะ เรียกไม่ถูก โอเคนี่นะ และอีกสีหนึ่งวางขายพร้อมกันนะครับ สีดำล้วนเลย ดำล้วนเนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าหลาย ๆ คนน่าจะชอบกัน ดูเรียบร้อยดีไง ใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำงานได้ด้วยนะครับ และคู่นี้เป็นหน้าวายด้วยนะครับ นี่ ที่เพิ่งเปิดตัวมาราคาเปิดนะครับ 5,200 บาทนะ เพื่อนๆมาดูกันได้ วันนี้ขายวันแรก 4 ธันวาคมที่เมกะบางนา และเดี๋ยววันที่ 6 ธันวาคมก็จะขายที่ร้านค้าทั่วๆไปนะครับ กับ Nova Blast รุ่นที่ 5 ครับ